อันนี้เดี๋ยวมาลองดู การชาร์จ รถกระเช้านะครับ ตัวนี้ เป็นขนาด สิบสี่ เมตรนะครับ เอส พี เอ หนึ่ง สี่ เอ ซี นะครับ อันนี้ที่กำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็จะเป็นไฟเฟสเดียวนะครับ โดยที่ เวลาเราดึงไฟเฟสเดียวนะครับ ก็จะมีมีลายนะครับ นิวตันนะครับ แล้วก็กาวมาสามเส้นนะครับ อันนี้เป็นเฟสเดียว นะครับ ตอนนี้ก็คือชาร์จอยู่ที่ตัว low volt นะครับ เฟสเดียว นะฮะ อ่า อันนี้นะครับก็ ที่หน้าจอเขาก็จะมีบอก อยู่ว่าเปอร์เซ็นต์การชาร์จอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แรงดันแบตเตอรี่นะครับ กระแสชาร์จ แล้วก็ตอนนี้ชาร์จไปประมาณ หก นาทีนะครับ จะชาร์จเต็มร้อยก็คืออีก สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ แบตเตอรี่ของรถกระเช้าถึงจะเต็ม อีกส่วนหนึ่งนะครับ เวลาที่เราทำการชาร์จ แบตรถกระเช้าเนี่ยนะครับ สายไฟที่แนะนำนะครับ ก็คือสายอย่างสายเมนตัวนี้ครับ ก็จะแนะนำเป็นขนาด สี่ square มิลขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวของตัวกระเช้าเนี่ยครับ ตามสเปคแล้วเนี่ย กินกระแสอยู่ราวๆ สิบหก แอมป์นะครับ เวลาเราชาร์จเนี่ยครับ อย่างก่อนหน้านี้บอกว่า อีกประมาณ สี่ ชั่วโมงถึงจะเต็มเนี่ยครับ แต่ว่าแนะนำนะครับก็คือเวลาที่เราชาร์จแล้วเนี่ย ทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ให้เรามา recheck ทีนึงนะครับ เนื่องจากว่าเวลาชาร์จแล้วเนี่ยมีความร้อนสะสมเกิดขึ้นที่ตัวปลั๊ก สายไฟของตัวตัวรถเนี่ยนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่า มีอาการแบบสายไฟร้อนจัดหรือปลั๊กร้อนเนี่ยครับ ให้แนะนำว่าทำการหยุดการชาร์จ สักครู่นะครับ ให้สายไฟเนี่ยเริ่มเย็นตัวแล้วเราค่อยกลับมาชาร์จใหม่ นะครับ แล้วราว สองถึงสาม ชั่วโมงมาเช็คทีหนึ่งนะครับ อ่า ปลั๊กเริ่มละลาย นิ่มมากปลั๊ก ตัวนี้ ตรงนี้เริ่มละลายละ ตอนนี้กำลังชาร์จ รถกระเช้านะครับ ชาร์จใน แบบ สามร้อยแปดสิบ ครับ ชาร์จแบบ High Volt ปกติที่ตัวรถนะครับ จะให้มาเป็น สองร้อยยี่สิบ เฟสเดียวนะครับ แต่ว่ารองรับการชาร์จที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ถ้าชาร์จ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ จะขึ้นเป็นโซน ตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ เป็นตัว High ก็คือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เป็นสีเหลืองตรงโซนนี้นะครับ ตัว M นะครับ เป็น ใช้แบบเฟสเดียวครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้เป็นปลั๊กที่ แปลงแปลงใช้ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ เนื่องจากว่าตัว ที่ติดมาให้กับ ตัวกระเช้าจะเป็นเฟสเดียวสามขานะครับ เวลาเราแปลงนะครับอของเก่าเนี่ยเขาจะเป็น มีลาย neutral แล้วก็กาวนะแต่ถ้าเราเราถ้าจะใช้ ตัวที่เขารองรับก็คือเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ก็คือเราจะใช้ อาร์ เอส ที นะครับ คู่ใดคู่หนึ่งก็คืออย่างเช่น อาร์ เอส อาร์ ที หรือ เอส ที นะครับ อ่า แล้วก็ดึงกาวมาหนึ่งเส้น ก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เป็น สามร้อยแปดสิบ ที่ ใช้ สองเฟสนะครับ ตอนนี้ใช้ สามร้อยแปดสิบ โวลต์อยู่นะครับ ใช้ตอนนี้ใช้เป็นเฟส R เฟส R กับเฟส S นะครับ ก็คือ แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ สองเส้นนี้ สองเส้นนี้นะครับ กับ กราว ดึงกาวไปใช้ด้วยหนึ่งจุด อันนี้กำลังจะชาร์จครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นหนึ่งชั่วโมง นะครับ ชาร์จไปแล้วทั้งสิ้นหนึ่งชั่วโมง จากแบต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นนี้เป็นแบบ fast charge หรือว่าใช้กระแส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ในการชาร์จนะครับ อ่า ถ้าชาร์จจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาอีกราวๆ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบ นาที